สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณ Kru Max อีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในหัวข้อเรื่อง การหาหรมโดยวิธีการหาร วิธีการทำจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับผมไป ต่อไปนะครับ เป็นตัวอย่างวิธีการหาหรมด้วยวิธีการหาร ดูข้อ 1 กันครับเด็กๆ เขาให้อะไรมา เขาให้เลข 48 กับ 72 มา โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งหารกันเลย 48 แล้วก็ 72 โอเคครับ ตีเส้นครับ เวลาตีเส้นพยายามใช้บรรทัดตีนะครับผม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ โอเค ใช้แม่อะไรดีครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่อย่างนี้ ใช้แม่อะไรดีครับ แม่2เนาะ ลองแม่2ดู มาดูครับ 2 2 คูณอะไรได้ 4 ลองท่องแม่2ดูครับ 2 1 2 2 2 4 ได้หรือยังครับ ได้แม่2เนาะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ มาดูเลขหลักต่อไป เลข 8 เหมือนเดิมครับ 2 คูณอะไรได้ 8 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 ตรงนี้ต้องเป็นเลข 4 ครับผม ต่อไปเหมือนเดิมครับ 72 2 คูณอะไรได้ 7 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 8 เกินแล้วครับ2คูณ4ได้ 8 ดังนั้นแม่ 4 ไม่ได้ ใช้แม่อะไรครับ 2 3 จะได้ 6 เรามาเขียน 6 เล็กๆตรงนี้ครับผม 6 7 ลบ 6 เหลือ 1 2 คูณอะไรได้ 1 มีไหมครับ 2 คูณอะไรได้ 1 ไม่มี ดังนั้นเราทำยังไง เราชัก 2 ลงมาครับ เป็นเพื่อนกันเป็น 12 นะครับตอนนี้ ต่อไปเหมือนเดิมครับ 2 คูณอะไรได้ 12 ท่องแม่สูตรคูณครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 ดังนั้นตรงนี้เป็นเลข 6 นะครับผม จะได้ 24 กับ 36 ครับผม ดูขั้นต่อไป คูณตรงนี้ก่อน แม่อะไรดีครับ เลขคู่อย่างนี้ แม่ 2 ครับผม ถูกต้องแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 2 2 1 2 ได้เลย 2 คูณอะไรได้ 4 2 1 2 2 2 4 2คูณอะไรได้3 2 1 2 2 2 4เกินครับผมดังนั้นใช้แม่1ครับผม2คูณ1ได้2ใส่2ตรงนี้ครับลบกันเหลือ3ลบ2เหลือ1 2คูณอะไรได้1มีไหมครับ ไม่มีดังนั้นชัก6ลงมาช่วย2คูณอะไรได้16ท่องแม่สูตรคูณครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16ดังนั้นใส่เลข8ครับผมเพราะ2คูณ8ได้16มาดูครับต่อไป หาแม่ต่อนะครับผมใช้แม่อะไรดีครับเด็กๆ Kru Max เบื่อแม่2ละลองแม่3ได้ไหม ลองดูเนาะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ต่อเลยครับ3 5 15 3 6 18มาแล้วครับมาแล้ว แม่อะไรดีครับต่อไปและคู่อย่างนี้แม่2มาอีกทีนึง2 2ครับผมถูกต้อง2คูณ2ได้4 2คูณ3ได้6หาได้ต่อไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเสร็จสิ้นวิธีการแล้ว ดังนั้นข้อนี้จึงสรุปได้ว่า หรม ของ 48 แล้วก็ 72 คืออะไรครับเห็นไหมครับเด็กๆ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8คูณ3ได้24ดังนั้นหรมของ48แล้วก็72คือ24นะครับข้อนี้ เข้าใจกันไหมครับเด็กๆง่ายดายมากเลยใช่ไหมครับ ไปดูข้อต่อไปเลยครับผมไป ต่อไปนะครับข้อที่2โจทย์เขากำหนดเลข80 96แล้วก็112มานะครับผมต่อไปเราจะมาตั้งโจทย์กัน80 96แล้วก็112ตั้งหารครับ ใช้แม่อะไรดีครับ สังเกตลงท้าย เลขคู่ครับผมขอแม่2 2อะไรได้80ครับ คราวนี้เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม2คูณ4ได้8ครับผม2คูณ4ได้8นะ0ลงมาโอเคนะครับ2อะไรได้9ครับผม2 5 10เลยนะครับผม2 4 8 4ได้8ลบกันเหลือ9ลบ8เหลือ1 2อะไรได้1ไม่มีนะครับผมชัก6ลงมา ทันไหมครับ2อะไรได้16ครับ2 8 16ครับผมคิดกันทันหรือเปล่า ต่อไป2อะไร2คูณอะไรได้11 2คูณ5ได้10 11กับ10ลบกันเหลือ1ชัก2ลงมาครับ มีเลข2นะ2คูณอะไรได้12ครับ2 5 10 2 6 12ก็จะได้40 48แล้วก็56นะครับผม ชั้นต่อไปเลย ลงท้ายด้วยเลขคู่เหมือนเดิมนะครับแม่2มองด้วยตาเปล่าครับผม ทันไหมครับ2คูณ2ได้4เนาะ2คูณ2ได้4เหมือนเดิม2คูณ4ได้8ทันไหมครับ2คูณ2ได้4ลบกันเหลือ1ชัก6ลงมา2คูณอะไรได้16ครับต้องแม่สูตรคูณสิครับ11 2 8 16ทันไหมครับ2 8 16ชั้นต่อไปเลยครับ แม่ ใช่แม่อะไรครับเด็กๆแม่2 2คูณอะไรได้20 2คูณ10นั่นเอง2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24นะครับผม2 13เป็น26 2 14เป็น28 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 14เป็น28ถูกต้องไหมครับ ต่อไปแม่อะไรครับ แม่2อีกแม่ละกัน2คูณ5ได้10 2 6 12 2 7 14ต่อได้ไหมครับผม ไม่มีแล้วนะครับผมหมดแล้วเนาะ หมดแล้วครับผม ดังนั้นข้อนี้จึงสรุปได้ว่าหรม ของ80 96แล้วก็112คือ มาดูครับ2มี2กี่ตัวครับ2 4ตัวเนาะจับคูณเลยครับผม2คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ2 1 2 2 2 4 2 1 2 2 2 4 4 4เท่าไหร่ครับ4 4ก็16นั่นเองดังนั้น ข้อนี้สรุปได้ว่าหรมของ80 96แล้วก็112คือ2คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ16ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไป ที่ต้นคลิปได้นะครับ หรือพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook ของ Kru Max ตามนี้เลยนะครับ และ LINE ของ Kru Max เช่นกัน สุดท้ายนี้ Kru Max ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย